นะ ถึงแม้ว่าโยมจะจน แต่ยังมีอาชีพอีกหลายอาชีพ ไม่ใช่มาทำอะไรผิดกฎหมายแบบนี้ จนแต่มีศักดิ์ศรี
แต่หลวงพี่ครับ สัญญากับผมได้ไหมครับว่าหลวงพี่อย่าไปบอกใครอะ
อาตมาสัญญา แต่โยมก็ต้องรับปากกับอาตมาด้วย ว่าโยมจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีก
ครับผมสัญญาครับ
เจริญพร
นี่ ปล่อยไปง่ายๆอย่างนี้จะดีเหรอ
โยมสองคนฟังอาตมานะ เกิดเป็นคน ทุกข์ระทมหนอคนตรก เรื่องศักดิ์ศรีไม่มีโอ้อวด
ไอ้แจ๊ค เฮ้ยมีคนมาเร็ว